ดีค่ะวันนี้ก็จะมาค้นกระเป๋าคุมองก่อนนะคะ กระเป๋าคุมองนะคะ ก็ เป็นของน้องชายนะคะ ก็เป็นของหนู <laughs> ของหนูเองนั่นแหละ ก็เพิ่งเรียนคุมองได้แค่มาเดือนที่แล้วเองนะคะ ก็ ขึ้นแค่บวกเองนะคะ เพราะว่า ผ่านเพิ่งมาหาทดลองเรียน ก็คือต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะคะ ก็จะมาค้นกระเป๋าคุมองกัน นี่ก็เป็น นี่ก็ เป็นการบ้านคุมองเอง อันนี้เป็นของน้องสาว นี่ค่ะ นี่คือแบบฝึกหัดที่ต้องทำนะคะ คือต้องทำใน กระเป๋านี้อาจจะเป็นกระเป๋าที่ต้องไปใช้สู่คุมองนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นการบ้าน นะ การบ้านเรา ก็ครูเขาบอกว่าให้ทำมาละ2ชุดเนาะ ก็ทำสองสองทีละสองสองสองวันนะคะ ทำแค่2วันพอ คือ2ชุด ก็นะคะ <laughs> กระเป๋าคุมองก็เป็นอย่างนี้นะ กระเป๋าคุมอง การบ้านคุมองนะคะ นี่คือกระเป๋าคุมองนั่นเอง อันนี้คือกระเป๋าดินสอ ส่วนอันนี้เราไว้ทำอะไร ใส่ของเล่น เวลาเราผู้ปกครองนะคะ เวลาเราผู้ปกครองอะ หยิบขึ้นมากดเล่น นะคะ นี่ก็มีแค่กระเป๋าคุมองสำหรับเฉพาะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ส่วนกระเป๋าคุมองของภาษาอังกฤษนะคะ ของภาษาอังกฤษก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นกระเป๋าอีกอย่างนึงค่ะ แต่คนละอย่างอะไรแบบนี้นะคะ ก็นะคะ ก็ทำการบ้านเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ